สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามโดยเด้อครับ
ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขหกตัวออกเก้าเก้าแปด เจ็ดหนึ่งห้า เก้าเก้าแปด เจ็ดหนึ่งห้าเลขสามตัวบนออกเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้าเลขสองตัวบนออกหนึ่งห้า หนึ่งห้าเลขสองตัวล่างออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขหกตัวออกเก้าเก้าแปด เจ็ดหนึ่งห้า เก้าเก้าแปด เจ็ดหนึ่งห้าเลขสามตัวบนออกเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้าเลขสองตัวบนออกหนึ่งห้า หนึ่งห้าเลขสองตัวล่างออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขหกตัวออกเก้าเก้าแปด เจ็ดหนึ่งห้า เก้าเก้าแปด เจ็ดหนึ่งห้าเลขสามตัวบนออกเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้าเลขสองตัวบนออกหนึ่งห้า หนึ่งห้าเลขสองตัวล่างออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ